โรงพยาบาลพระหฤทัยครับ ทำไมมันต้องมี เวียนอยู่บนหัวด้วยวะคาวบอย
เกย์กับคาวบอยอ่ะ เมื่อกี้นี่ถ้าเทอร์เลอร์นี่ทำไงเนี่ย
เริ่มเกมกับพลิกดิ
ทิ้งดิ
ไม่ไม่ไม่พลิกหรอกก็ตอนแรกก็จุดเครื่องได้ไง แบบ
อ๋อหมายถึงปูเทเลอร์
จะมีคนหนึ่งอาจจะมีคนหนึ่ง
เทเลอร์เกอิชาเนี่ยนะ
ตัว
เออแต่ปูต้องเทเลอร์ทุกวันนี่ว่า
เออเล่นเบอร์เล่นเบอร์เซ็นต์ก็จะ safe safe หน่อยว่าเทเลอร์ก็ยัง
ห้องวีอยู่โบสถ์โบสถ์เอ่ออยู่โรงงาน อยู่โรงพยาบาล มันเหมือนมา
ปั่นข้างบน
มาจุกเด็กจุกเด็กกำลังมาบ้านเล็ก อยู่บ้านเล็กแล้วตัวอะไรวะเหมือนอีกาเลยอะตัวใหญ่
ตีกาไง
โอเค ไปจากบ้านเล็กแล้วนะ
ตัวเอานะ
ไม่ได้ไปทาง จุกเด็กนะไปอีกทางหนึ่ง
กูอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ไม่เจอว่ะ
เฮ้ยมันขึ้นมาข้างบนมันขึ้นมาข้างบน
ไม่ชอบตรงนี้เลย
เอาดิได้เอาอีกา เออ
ไว้ ชื่อเอฟ
โดนว่ะ
มันว้าไปใช่ไหม
อืม
teleport ไป
อืม น่าเบื่อที่ไหน ประเด็นคือปิงด้วยไงเนี่ย
มันเป็นไร มิกเล่น
ปิงอะไรหนา
ไม้ไม้ไม้ข้างบนใช้ไปแล้วนะ
คาวบอย
มีพุ่งเดียวยังอ่อนอยู่
ห้องวีอยู่โรงงานนะครับ ห้องวีอยู่โรงงาน
เดี๋ยวจบเกมก่อน เดี๋ยวจบเกมนี้ไปกินข้าวก่อนนะ
โอเค
เราขอเวลาสามนาที
ปูปูกินแค่สามนาทีเองเหรอ
ก็เกมนี้ก็น่าจะประมาณสามนาทีไหม
อ๋อนึกนึกว่าไปถึงนึกว่ากินข้าวสามนาที
ว่า
เข้าห้องวีแน่นอนห้องวี
เฮ้ยวีว่ะ
ไกลขนาดนี้หลุดไหม โอเค
ไว้ ไม่ ไม่ยอมบอก โอ้โหอุตส่าห์วิ่งมาตั้งไกล
ปูปั่นไหนอะ
ปั่นเครื่อง F อยู่
เครื่องเครื่อง X คือที่ไหน โอเค
ไปนั่งที่นอนตัวเองสิ ที่นอนตัวเองอยู่นู่นนะไปไป
เอ็มเล่นบ้านเล็กนะ พี่ไปที่อื่น ปั่นเครื่องบ้านเล็กไว้นะครับ แต่ว่าปั่นต่อไม่ได้
โทษโทษโทษ
ไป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 เข้าเลยเข้าเลย
โทษ
เข้าได้ไหมวะ
ไม่เข้าไม่ได้วีวีเปล่า
เออเออลืมลืม
หลุมหลุมอยู่หน้าบ้านเล็ก
จะไปซ้ำให้ไปซ้ำเครื่องไหนอ่ะ
บ้านเล็ก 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 บ้านเล็กครับ บ้านเล็ก
กำลังวิ่งไปบ้าน
บ้านเล็กนะส่งหกสิบแล้ว
แต่ไปเครื่องไหน เออ เออ ต้องช่วยมิกเลย
ทำบ้านเล็กเหรอ
บ้านเล็ก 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 อีกเครื่องอยู่บ้านเล็ก เครื่อง
มิกลงห้องวีอ่ะ เดี๋ยวลงไปช่วยมิกก่อน
เครื่องพี่เสร็จแล้ว
ไปตรงพี่พี่รีบไปซ้ำนู่นเลย บ้านเล็ก
ไปซ้ำหรือจะให้ไปช่วย
ไปซ้ำ
ไม่ต้องให้ปูช่วย
โอเค เอฟอย่าเอฟอย่าเข้าเครื่องนะ เฮ้ย เอฟยังไม่
ทำไมอ่ะ
เออ เอฟยังไม่ได้นั่งนี่ว่ะ
ให้ช่วยเลยไหม
ช่วยเลย
ดึงเลยดึงเลยดึงเลย ดูเทเลอร์
แปดสิบ เก้าสิบ
มันจะวาร์ปมาพี่หลิก
มาเลย
รับหนึ่งฮิต จุดเลยปะ
เออเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่ะจุดเลย
อีกาแม่งอยู่กับพี่ว่ะ
พี่ต้องหลบไปไกลๆเลยอ่ะห้ามเข้าประตูนะ
โอเค
เปิดโบสถ์
หลบไปหาตรงไม้อ่ะพวกแบบแถวๆไม้อะไรเงี้ย พวกกำแพง
มันเอาอีกามาไว้ที่โดม มันมาประตูโดม
เอาเหรอ
มาประตูโดม
เอาประตูบ้านเล็กเปิดแล้วเนี่ย
อ๋อมันปลามันปลากามันปลากาไปใช่ไหมก็ว่าว่าเอ๊ะเหมือนเหมือนมันทำท่าปลากาแล้วทำไมกาไม่มาปลาไปนู่นโอ้โหว้า
เฮ้ย
เฮ้ย
มานี่
ไอ้เหี้ยไม่ทันไหมเนี่ย
ทันทัน
โอ้ย
มันว้า ไม่พี่หลิบอยู่ไหน
ประตูเปิดแล้วอ่ะ
พี่อยู่ตรงหลุม
พี่พี่หลิบมีท้ายนี่
ไม่พี่ต้องออกประตูพี่ต้องออกประตูนะ
เออพี่หลิบมีท้ายมาดึงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันมัน มันเฝ้าเหรอเอฟ
มางั้นพี่ก็ออกประตูนู้นเลย
จะไปทันหรือเปล่า
เออ
มันมีมันมีต้องออกก่อนงั้นเดี๋ยวอีกามันวาร์ปมา ไม่ได้เพราะมันจะปากามาเรื่อยๆอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอก่อนอ่ะพี่พี่ค่อยๆเดินมา เดี๋ยวพอมันปากามาที่ประตูอะปูต้องไปรับกาแล้วแล้วปูก็ออกไปอย่าเพิ่ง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 รอก่อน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 
มาแล้วพี่อยู่หน้าประตูแล้ว
อ่ะรับรับการับปูก็ออกประตูไปเลย
โอ๊ยโอ๊ย
ไม่ กดในกากดในกา
ไม่มีแล้ว
เออเรียบร้อยเฮ้ย
ไม่แพ้แบบนี้
โอ้
เอาโอเคบินได้
ผม กะว่าให้พี่หลิบมันดึง หูมันขึ้นไงมันเลยไม่ไปอ่ะพี่
โอเค bye bye ค่อยมาเล่นใหม่
โอเค ไม่ได้
กานี่แม่งส้มหล่นเลยอันเนี้ย
เออมาได้พี่หลิบ
สมควรจะแพ้
มันโกงตรงเนี้ยท้ายเกมแม่งออกประตูไหนก็ไม่ได้